ให้พูดว่าอะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างคะมา เป็นตากล้องจำเป็นวันนี้ที่ Summer Hippie
ร้อนตับแลบเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นนะคะ กราบอกกรรมการ กราบหว่างขาท่านผู้ชม ก่อนอื่นต้องขอกราบอกกรรมการกราบหว่างขา
อ่ะตากล้องจำเป็นวันนี้นะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอ กราบอกกรรมการกราบหว่างขาท่านผู้ชม แล้วขอยกมือมาประนมกราบลงบนหว่างนมของตัวเองค่ะ วันนี้รู้สึกร้อนมากเลยนะคะ
อ๋อเป็นไงบ้างคะ เป็นตากล้องจำเป็นวันนี้
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากใช่ไหมเจอศิลปินเยอะแยะมากมายเลย
มากค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เจอใครบ้าง
เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้เจอลุลา เดอะบอททอมบูแจ็คกะลินก็เจอนะ
อ่า <laughs> แต่ก็เป็นดาราคนหนึ่งใช่ไหม คนเยอะไหมคะงานนี้คนเยอะไหมคะ
ถูก ก็ถือว่าเยอะนะ
อืมแล้วบรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างคะ ชิลๆริมทะเล
ชิลๆแต่ว่าวันนี้ร้อนนะสึนามิไม่เข้าร้อน
อ้าว แล้วอยากให้เข้าไหมคะ
ไม่อยากอยากให้แต่ลมเข้าพอ
เข้า
อยากให้ผู้ชายเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ยอยากให้ผู้ชายเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ย
เข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ย
ไม่มีนะก็มีแบบสองแค่แบบสองแค่
แบบสองแค่
ค่ะ เป็นแสงสีส้ม
ถูก
ยกเว้นคนที่พูด
ดีดวงดวงตรงนี้ใช่ไหมดวงดวง อันนี้ก็หนึ่งพระอาทิตย์หนึ่งดวง
พระจันทร์
พระจันทร์ พอพอนะครับ
ฉันไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนกัน เห็นเขาแย่งแข่งขัน ทำงานกันแทบตาย ก็อยากจะทำอะไรให้แค่พอดี แค่นอนมองฟ้าและเห็นดาวก็พอ